สวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจนะครับผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องของหัวใจเต้นช้านะครับหรือที่เรียกว่า bradycardia นะครับ bradycardia หมายถึงหัวใจเต้นช้านะครับในนิยามก็คือหัวใจเต้นช้าน้อยกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีแล้วก็คนไข้ต้องมีอาการนะครับอย่างเช่นมีอาการแน่นหน้าอกบ้างมีเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหมดสติมีวูบหรือว่าอาจจะมีเรื่องของใจสั่นนะครับมีภาวะหัวใจที่ทำงานผิดปกตินะครับหรือว่าหัวใจล้มเหลวนะครับวันนี้มาดูตัวอย่างเคสกันนะครับ จะพูดเรื่องของการติด pacing ด้วยครับ transcutaneous pacing นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาดูเคสกันนะครับผมขอเลื่อนเครื่องมือออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู อี เค จี ในภายหลังนะครับ ครับผมมาดูใน จอมอนิเตอร์นี้นะครับ ก็คือเป็น วันนี้จะคุยเรื่องของ transcutaneous pacing นะครับ มาดูคนไข้นะครับเป็นตัวอย่างคนไข้นะครับสมมุติว่าเราไปรับเหตุคนไข้ที่บ้านนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบห้า ปีคนไข้ก็มีอาการแน่นหน้าอกนะครับแล้วก็วูบ หมดสติมาหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าตอนที่เราไปรับเนี่ยเขาก็ตื่นดีนะครับเขาเรียกให้เราไปรับที่บ้านนะครับ มาดูเรื่องของ A ก่อนนะครับ Airway เนี่ยคนไข้ยังพูดได้แล้วก็มีสติอยู่นะครับสวัสดีครับผม พูดได้แล้วก็มีสตินะครับเรื่องของ B เนี่ย breathing คนไข้ดูหายใจเหนื่อยนะครับออกซิเจนปลายนิ้วหรือ แซท เนี่ยก็ได้สักแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเสียง crepitation คือเสียงปอดที่ไม่ค่อยดีนะครับบ่งบอกว่าน่าจะมีภาวะน้ำท่วมปอดนะครับ แล้วก็มาดูเรื่อง C นะครับความดันคนไข้ก็ตกนะครับความดันได้แค่ หกสิบ สี่สิบ เองนะครับแล้วก็ชีพจรช้ามากนะครับชีพจรอยู่ที่แค่ สี่สิบเอ็ด ครั้งต่อนาทีนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อีกคำหนึ่งคือคำว่า capillary refill นะครับก็คือว่าเวลาที่เรากดนิ้วนะครับดูว่า เส้นเลือดมันกลับคืนที่นิ้วเนี่ยมันดีไหมมันช้านะครับก็คือเส้นเลือดที่นิ้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักสามวินาทีแปลว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีภาวะช็อกนะครับมีระบบการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดี มาดูต่อนะครับตัว D นะครับก็ให้ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก นะครับคนไข้ก็สติยังดีอยู่นะครับสรุปว่าคนไข้คนนี้ก็เป็นช็อกแน่ๆนะครับเพราะว่าความดันตกนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาดูรูปนี้นะครับอย่างเงี้ยครับเล่าเล่าง่ายๆนะครับเราไปเจอคนไข้ที่บ้านเขาเรียกเราไปรับเหตุว่าแน่นหน้าอกมาสักหนึ่งชั่วโมงเป็นผู้ชายครับปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยคนไข้ก็ยังพูดได้อยู่นะครับ A ก็ดีพูดได้อยู่แต่ปรากฏว่าออกซิเจนในเลือดมันต่ำมากแล้วก็ดูหายใจเหนื่อยนะครับฟังปอดดูไม่ค่อยดีเลยก็แสดงว่าน่าจะมีน้ำท่วมปอดนะครับแล้วก็ต่อมา C ครับความดันคนไข้ตกนะครับความดันได้แค่ หกสิบ สี่สิบ แต่ที่น่าแปลกนะครับความดันตกทำไมชีพจรมันช้ามากนะครับชีพจรแค่ สี่สิบเอ็ด ครั้งต่อนาทีนะครับ มาดูสาเหตุกันนะครับ ก่อนที่เราแน่ๆว่าคนไข้ช็อกแน่ๆนะครับที่เราคิดว่าช็อกเนี่ยก็น่าจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า cardiogenic shock นะครับอาจจะมาจากการช็อกที่เกิดจากหัวใจทำงานผิดปกตินะครับ จริงๆแล้วช็อกมีหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าติดตามเรื่อยๆก็น่าจะได้คุยกันนะครับว่าช็อกเนี่ยมีมีหลายประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับผม มาดูต่อมานะครับ ทีนี้บนรถพยาบาลนะครับเราก็ต้อง manage เลยใช่ไหมครับเราต้องรักษาคนไข้เลยอย่างแรกที่เราจับประเด็นแรกได้คือ หนึ่ง เอ เขาพูดได้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับผม A คือ airway เขาพูดได้ เราก็ไม่ต้องเป็นต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจอะไรใช่ไหมครับเขาพูดได้ ตัว B breathing ปรากฏว่าออกซิเจนมันต่ำใช่ไหมครับ เขามีปัญหาเรื่องปอดแน่ๆ เราก็ให้ออกซิเจน mask with bag ใส่ไว้ก่อนนะครับ ต่อมาตัว C นะครับ ความดันเขาตกใช่ไหมครับ บี พี ได้แค่ หกสิบ สี่สิบ ชีพจรช้า สิ่งที่เราต้องทำก็คือมีการเปิดเส้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำ อี เค จี นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สถานการณ์นี้คืออยู่บนรถพยาบาลนะครับ แล้วก็รถพยาบาลเนี่ยห่างจากโรงพยาบาลประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราอยู่ที่ต่างจังหวัดไกลมาก เราไม่สามารถจะแวะโรงพยาบาลอื่นได้นะครับ คนไข้ก็อาการไม่ดีด้วยนะครับ เราทำ อี เค จี บนรถนะครับ อี เค จี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในเครื่องนะครับ เราจะดูพร้อมกันนะครับว่า อี เค จี เป็นแบบไหน อันนี้พอจะมองเห็นไหมครับ เราก็ติดเครื่องมอนิเตอร์ อี เค จี ดูนะครับว่า อี เค จี คนไข้เป็นยังไง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมาอ่าน อี เค จี พร้อมกันนะครับ โอเคครับ ขอผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ เราจะได้เห็น อี เค จี ไปอย่างพร้อมๆกันนะครับ โอเค ลองอ่านคร่าวๆดูได้ไหมครับว่า อี เค จี ใบนี้เป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็คือ lead หนึ่งนะครับ พอจะเห็นนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ขอผมกลับกล้องอีกทีนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า lead หนึ่งนะครับ lead สอง lead สาม เอ วี เอฟ เอ วี แอล แล้วก็นี่ก็เป็น วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง วี หก นะครับ เราเห็นอะไรบ้างไหมครับ เราเห็นว่าชีพจรเต้นช้ามากนะครับ เราดูที่ตรงนี้นะ ชีพจรเต้นแค่ สี่สิบ ครั้งต่อนาที เวลาที่อ่าน อี เค จี ใช่ไหมครับ เราก็ถึงแม้ว่าเราดูในมอนิเตอร์เนี่ย ในเครื่องนี้เราก็ต้องอ่านเหมือนกับวิธีเดิมนะครับ อ่านที่ rate rhythm แล้วก็ axis rate ก่อนนะครับ อัตราก็เต้นที่ สี่สิบเอ็ด ครั้ง เราก็ดูที่มอนิเตอร์ก็ได้นะครับ rhythm ดูว่าเป็น sinus rhythm หรือเปล่านะครับ sinus ก็คือมีตัว P เห็นไหมครับว่ามันมีตัว P อยู่นะครับ มี P อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีองค์ประกอบของ คิว อาร์ เอส complex แล้วก็มีตัว T อยู่ข้างหลัง แสดงว่า อี เค จี ใบนี้ก็เป็น sinus rhythm เนี่ยแหละครับ แต่ทีนี้เวลาที่ heart rate อ่ะชีพจรมันช้ากว่า ห้าสิบ ครั้งเนี่ย เราไม่เรียกว่า sinus rhythm นะครับ เราก็เรียกว่า sinus bradycardia bradycardia แปลว่าหัวใจเต้นช้านะครับ อันนี้เห็นไหมครับ มีตัว P นะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ เอส ที่แคบ แล้วก็มีตัว T นะครับ ทีนี้เราติดใจอะไรอีกนะครับ มาดูที่ตรงประเด็นเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า lead สอง lead สาม แล้วก็ lead เอ วี เอฟ นะครับ ดูใหม่นะครับ lead สอง lead สาม แล้วก็ เอ วี เอฟ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง เห็นไหมครับว่ามันมี เอส ที ที่มันยก เอส ที elevate ที่ lead สอง สาม เอ วี เอฟ ดูทันไหมครับ ตั้งใจดูทีนะครับ lead สอง แล้วก็ lead สาม เห็นไหมครับ มันยก แล้วก็ lead เอ วี เอฟ มี เอส ที ที่มันยกนะครับ เคสนี้ก็คือเขาเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ที่ lead สอง สาม เอ วี เอฟ ก็คือ STEMI นั่นเองนะครับ เอส ที elevate เอ็ม ไอ เขาเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ของหัวใจด้านด้านล่าง ด้านฐานนะครับ ด้าน inferior wall พอตามทันนะครับ เหตุนี้แหละครับ มันอาจจะไปกระทบกระเทือนที่ตรงตำแหน่งของ เอส เอ node ทำให้หัวใจคนไข้เต้นช้า ปัญหาคือว่าทีเนี้ยคนไข้หัวใจเต้นแค่ สี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ชีพจรเขาเนี่ยได้แค่ ต่ำมากเลย สี่สิบ คนไข้จะอยู่ไม่ได้ คนไข้จะเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันไกลนะ เราจะต้องแก้ปัญหาใช่ไหมครับ เราจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งนั้นก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดู อี เค จี คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ pacing เนี่ยแหละครับ คงเคยได้ยินนะครับ มันจะเป็นเครื่องที่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นนะครับ อย่างเคสนี้ครับ ถ้าเราปล่อยให้หัวใจเขาเต้น สี่สิบ ครั้งไปเรื่อยๆ แล้ว บี พี ยังตกอะครับ แล้วก็เราอยู่ไกลจากโรงพยาบาลเกือบกิโลหนึ่งเนี้ย แบบหมูเกือบชั่วโมงกว่าไกลมาก คนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตไปก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมว่าเวลาที่ติด pacing เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ขอผมดูก่อนนะครับ โอเค สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็มีคนผู้ติดตามจากเพจของผมนะครับ ประมาณเกือบ หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่เยอะเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอเวลาเดี๋ยวนะครับผมมาเรามีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ คือเครื่องเมื่อกี้มันจะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับมอนิเตอร์คนไข้ครับ ส่วนอันเนี้ยเราจะเริ่มทำ pacing นะครับ เราจะติด pacing นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการทำ ครับ โอเค ผมจะปรับจอนิดนึงนะครับ มาดู อี เค จี กันอีกทีนะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าที่ทำเมื่อกี้ถ้าเราปริ้นออกมาก็เห็นว่า lead lead สองนะครับ สอง สาม แล้วก็ lead เอ วี เอฟ มันมี เอส ที ที่มันยกนะครับ ก็คือเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ต่อมาเราก็จะติด pacing นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดในคนไข้ อ๋อครับ กดแชร์และติดตามเรียบร้อยขอบคุณนะครับ เราก็ติด paddle ก่อนนะครับ ติดแผ่นเนี่ยครับ ติดเข้าไปตรงหน้าอกคนไข้ที่ตรง sternum แล้วก็ตรง apex นะครับ เพื่อจะได้ปล่อยกระแสไฟฟ้า เพื่อกระตุ้นให้หัวใจมันเต้นเร็วขึ้นนะครับ เราก็ดูที่เครื่องนะครับว่ามันต่อยังไงนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายเรื่องการต่อเครื่องนะครับ สมมุติว่าเราติดที่คนไข้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้เครื่องอย่างเงี้ยครับ อันเล็กๆเนี่ย แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง pacing นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายรูปให้ดูนะครับ โอเค พอจะมองเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ใช้ช็อตไฟฟ้าด้วยแหละครับ ทำ defibrillation ทำ synchronize แล้วก็ที่วันนี้คุยก็คือเรื่องของติด pacing นะครับ ในคนไข้ที่หัวใจเต้นช้า ถามว่าทำไมเคสนี้ต้องติด เหมือนที่ว่าระยะทางต้องเดินทางชั่วโมงหนึ่งครับ คนไข้จะต้องอยู่บน ambulance รถพยาบาลกับเราชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยครับ เขาเสียชีวิตแน่นอนครับ เราก็ต้องกระตุ้นให้หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ปัญหาคือว่าในเบื้องต้นเนี่ยหลักการที่เราจะดูแลคนไข้ที่เป็น bradycardia ที่มีอาการความดันตกช็อกแบบนี้ครับขั้นแรกเราก็มีการให้ atropine ใช่ไหมครับซึ่งเคสนี้ให้ atropine แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับต่อมาเราก็มีการให้ยานะครับที่พวกยาพวกโดปามีนนะครับแต่ว่าระหว่างนี้ถ้ากว่ายาจะออกฤทธิ์เนี่ยคนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตก่อนเราก็ติด pacing นะครับนี่ก็คือ pacing นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็เลือกโหมดนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเราก็เลือกที่ start pacer ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่าเครื่องมันจับเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันมีปุ่มที่เขียนว่า start pacer ผมกดไปเครื่องมันก็จะจับอย่างเงี้ยครับ ให้เห็นปุ่มกลมๆอย่างนี้ไหมครับกลมๆนี่คือเครื่องมันจับได้ว่า คิว อาร์ เอส complex อยู่ตรงไหนครับแล้วก็พร้อมที่จะยิงขึ้นยิงไฟฟ้าเข้าไปเพื่อกระตุ้นนะครับ หลักการเริ่มต้นนะครับเราตั้งอัตราการเต้นหัวใจก่อนนะครับก็ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งนะครับเพราะว่าหัวใจคนเราที่เต้นมากกว่า หกสิบ ครั้งเนี่ยสามารถจะเอาเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไปเลี้ยงร่างกายได้ถ้าต่ำกว่านี้ น่าจะไปไม่รอดนะครับก็ตั้งไว้ที่หกสิบนะครับ เราสามารถเพิ่มตรงนี้นะครับผมจะเลือก rate กับ current เราก็เลือก rate คืออัตรานะครับสมมุติว่าผมอยากจะให้อัตราที่เจ็ดสิบครั้งต่อนาทีก็ได้นะแต่ว่าผมว่าเจ็ดสิบก็ได้ครับต่อมาก็เลือกกระแสไฟฟ้านะครับทีนี้ก็หลักการเนี่ยเราจะค่อยๆโทษนะครับอันนี้เราจะค่อยๆเพิ่มพลังงานขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่คนเราก็จะให้พลังงานประมาณสักสี่สิบถึงถึงร้อยแอมแปร์ครับอันนี้ก็ค่อยๆเริ่มนะครับดูว่ามันจับไหมเห็นไหมครับตัวสีแดงคือมีการปล่อยไฟฟ้าออกมาแต่ปรากฏว่าเนี่ยผมเลือกพลังงานที่สิบแอมแปร์นะครับสิบมิลลิแอมแปร์โทษทีนะครับจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยไม่สามารถทำให้เกิด คิว อาร์ เอส complex ได้เห็นไหมครับตัวนี้เหมือนยิงฟาวครับยิงไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเราก็เพิ่มพลังงานไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปที่สิบห้าบ้างก็ยังไม่มีนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มที่ยี่สิบ สีแดงมันยิงปุ๊บเนี่ยมันเครื่องนี้ปล่อยไฟฟ้าปึ้งเป็นสีแดงแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ทำให้หัวใจเต้นหัวใจก็ยังเต้นที่สี่สิบครั้งต่อนาทีเท่าเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยครับ ทีนี้ก็เพิ่มพลังงานเป็นยี่สิบห้านะครับเป็นสามสิบนะครับ แล้วก็เป็นสี่สิบไปเรื่อยๆนะครับเห็นว่ามันก็ยัง ไม่ไม่ไม่ทำให้คลื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สักห้าสิบ หัวใจก็ยังเต้นสี่สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับแปลว่าพลังงานอาจจะยังไม่พอนะครับ เราก็เพิ่มไปที่หก เจ็ดสิบนะครับเห็นไหมครับเริ่มจับเห็นคลื่นไหมครับ จะเห็นว่าคลื่นหัวใจจะเปลี่ยนไปนะครับเป็น ventricular rhythm แทนคือมัน คิว อาร์ เอส มันกว้าง เห็นว่าตอนที่จังหวะเนี่ยครับเครื่องยิงแสงสีแดงเนี่ยปล่อยไฟฟ้าปึ้งก็เกิด คิว อาร์ เอส complex มาคือเครื่องเนี่ยปล่อยกระแสไฟฟ้าให้หัวใจทำงานหัวใจก็เลยเต้นที่หกสิบห้าครั้งต่อนาทีพอได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอยกลับให้ดูนะครับเป็นการทดลองแต่ว่าในชีวิตจริงเราไม่ต้องถอยนะครับสมมติว่าถอยที่หกสิบ เห็นไหมครับ หกสิบคือพลังงานมันยังไม่พอครับมันไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้ คิว อาร์ เอส complex เกิดขึ้นมาได้ถ้าเราเพิ่มไปสักเจ็ดสิบอย่างเงี้ยครับ เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ แต่ตามทฤษฎีนะครับก็คือแปลว่าคนคนนี้เราเราต้องการอัตราการเต้นหัวใจที่ หกสิบห้า ครั้ง เครื่องก็ทำได้นะครับ แล้วก็เราต้องการให้เราก็ใช้พลังงานที่ เจ็ดสิบ มิลลิแอมแปร์เนี่ยถึงจะเกิดเกิดไฟฟ้าที่ยิงทำให้หัวใจเต้นได้ขนาดนี้ครับ แต่ทฤษฎีก็คือเราก็เพิ่มอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเพิ่มอีก เจ็ด หน่วย แต่เครื่องมันเพิ่ม เจ็ด ไม่ได้นะครับ เราก็อ๋อโทษที เราก็เพิ่มที่ตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มที่ แปดสิบ เมื่อกี้คือ เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ เจ็ดสิบ ทำให้ เจ็ดสิบ มิลลิแอมแปร์เนี่ยทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นได้ตามที่เราต้องการคือ หกสิบ ครั้งต่อนาที แต่ว่าให้เราบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ บวกอีก สิบ ก็กลายเป็น แปดสิบ เผื่อไว้ครับ เราก็ใช้ rate อัตรานี้นะครับ พอจะตามทันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายถึง อันนี้พูดคร่าวๆถึงการใช้ pacer นะครับ เดี๋ยวจะ pacing นะครับว่าเราจะให้หัวใจเต้นเป็นยังไงบ้าง <laughs> ผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเป็นไลฟ์สด แต่ก็อาจจะได้ feeling แบบหนึ่งนะครับ ที่แบบดูเหมือนสดเหมือนกับเราเรียนอยู่ bedside ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงการปรับ pacing นะ มันก็จะกระตุกทำให้คนไข้คนนี้หัวใจเขาเต้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้ง เอ่อ ความดันมันก็จะดีขึ้น หลังจากที่แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมลืมพูดไปเรื่องหนึ่งก่อนที่เราติด pacing เนี่ย pacing มันเป็นตัวที่กระตุกมากเลยครับ คนไข้จะปวดมาก แล้วกล้ามเนื้อมันจะกระตุกเยอะครับ บางทีก่อนให้นะครับ เราอาจจะต้องให้ยาแก้ปวดก่อนนะครับ หรือไม่ก็ให้ยานอนหลับนะครับ เพื่อให้เขาผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเครื่องจะปล่อยกระแสไฟฟ้ามาตรงนี้ครับ มันจะกระตุกเยอะแบบกระตุกกระตุกเยอะมากเลยครับ บางทีเขาจะปวด แล้วเราให้พลังงานอย่างคนนี้ผมปรับไปถึง เจ็ดสิบ มิลลิแอมแปร์ครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ บางคนเนี่ยเราต้องปรับถึง หนึ่งร้อย มิลลิแอมแปร์ มันสูงมาก เขาอาจจะทนไม่ไหวครับ คนไข้จะแบบดูทุรนทุราย ดูปวดเนี่ยครับ บางทีเราก็ต้องให้ยาแก้ปวดนะครับ อาจจะให้ยานอนหลับด้วยนะครับ เพื่อให้เขาคลายลงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงการติด pacing ใช่ไหมครับ เราติดอย่างที่ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงนะว่าติดยังไง พอติดเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ผลใช่ไหมครับ เรามัวแต่อย่ามัวแต่มองแต่เครื่องนะครับ ว่าเออได้ เจ็ดสิบ อะไรแล้วก็ดีนะครับ ต้องคลำชีพจรด้วยนะครับ ว่าชีพจรเนี่ยมันมันเป็นไปอย่างที่เครื่องเครื่องทำหรือเปล่า เวลาคลำชีพจรนะครับ เราไม่ได้คลำที่ตรง carotid ตรงนี้นะครับ ด้วยเหตุว่าเวลาที่เครื่องยิงอย่างเงี้ย pacing ยิงขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อจะกระตุกเยอะเลยครับ เวลาที่เราคลำตรงคอเนี่ยมันคลำยากเพราะมันกระตุก ไม่แน่ใจว่าชีพจรหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อที่กระตุกนะครับ เราก็จะคลำที่ตำแหน่งของ femoral นะครับ หรือว่าต้นขาแทนนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ เอ่อ เครื่องมันยิงใช่ไหมครับ เครื่องยิงทำให้ทำให้ทำให้ชีพจรเนี่ยมันเต้นได้สัก หกสิบ ครั้งใช่ไหมครับ อย่างนี้นะครับ อย่างที่เราต้องการคือ หกสิบ ครั้ง เราก็ไปคลำตรง femoral นะครับ คลำที่เส้นเลือดตรงขาหนีบเนี่ยว่าว่าได้เท่ากับ หกสิบ ครั้งต่อนาทีหรือเปล่า ถ้าเท่าก็แปลว่าเครื่องนี้ใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็รีบนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นการใช้ชั่วคราวนะครับ เพื่อให้เขารอดชีวิตก่อนนะครับ พอมาถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยเราก็ปรึกษาคุณหมอที่เป็นเชี่ยวชาญด้านหัวใจต่อไปนะครับ มาดูต่อมานะครับผม เดี๋ยวผมเอาเครื่องลงนะครับ โอเค มาดูต่อมานะครับ จอมันอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะ ขอผมปรับจอหน่อยนะครับ โอเคครับ เคสนี้เป็นยังไงต่อนะครับ ก็คือเหมือนที่ว่าครับระยะ ทุลักทุเลนะครับ <laughs> ไปต่อได้นะครับ ระยะทางมันห่างจากโรงพยาบาลเยอะครับ ต้องชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรคนไข้ตายแน่ครับบนรถ คนไข้คนนี้เราจับประเด็นได้ว่าแรกก็คือหนึ่งเป็น cardiogenic shock นะครับ เป็นภาวะความดันเขาตกอะครับ ได้ หกสิบ สี่สิบ เนี่ย มาจากหัวใจแน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็มาจากปัญหาของ STEMI นะครับ คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด พอเราทำ อี เค จี เสร็จเราก็ส่ง อี เค จี ไปทางไปทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าส่ง Wi-Fi ไปให้ให้คุณหมอหัวใจดูจะได้เตรียมพร้อม เรื่อง cardiogenic shock เนี่ยเมื่อกี้คุยไปแล้วใช่ไหมครับ เราเริ่มต้นด้วยการให้atropine นะครับ ให้แล้วก็ยังไม่หายนะครับ เราเตรียมโดปามีนมาให้ แต่ว่ากว่าจะผสมโดปามีนเนี่ยคนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตไปซะก่อนนะครับ เพราะระยะทางก็ไกลนะ อยู่ที่รถพยาบาลด้วยครับ เราก็ติดอันเนี้ยเป็นการประวิงเวลาไปก่อนนะครับ transcutaneous pacing เพื่อให้หัวใจเนี่ยมันเต้นได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ความดันก็จะได้ขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของ STEMI นะครับ บนรถพยาบาลเนี่ยเราก็ช่วยไปอย่างปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ก็คือมีการให้แอสไพริน Gen Five เนี่ยเคี้ยวนะครับ มีการให้Isordil อม แล้วก็มีการให้clopidogrel นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ประสานงานใช่ไหมครับ เราอยู่บนรถพยาบาล เราก็ประสานงานไปที่ห้องฉุกเฉินของเรานะครับ บอกว่ามีเคสแบบนี้นะ เราก็รายงานใช่ไหมครับ ต่อสายคุณหมอหัวใจหรือคุณหมอฉุกเฉินก็ได้นะครับ บอกว่าตอนนี้มีเคสผู้ป่วยชายเนี่ยอายุประมาณสัก สี่สิบห้า ปีครับ คนไข้ก็ไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหมครับ แต่ว่ามาด้วยแน่นหน้าอกประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอเราไปรับนะครับ เราก็รายงานเป็น A B C นะครับ ไปรับเนี่ยคนไข้ A ยังพูดได้อยู่นะครับ แล้วก็ B เนี่ย breathing ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าดูหายใจเร็ว หายใจสัก สามสิบ ครั้งเราก็ลองนับดูนะครับ แล้วก็บอกว่ามีออกซิเจนปลายนิ้วที่ต่ำนะครับ ได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟังปอดเนี่ยมี crepitation สองข้าง คิดว่าน่าจะมี pulmonary edema นะครับ ต่อมา C นะครับ ความดันคนไข้ก็ตกนะครับ ได้ หกสิบ สี่สิบ ครั้งต่อนาที ชีพจรยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ครับ ชีพจรแค่ สี่สิบเอ็ด ครั้งต่อนาทีเองนะครับ แล้วก็มี cap refill ที่ delay บ่งบอกว่าคนนี้น่าจะมีเรื่องของ cardiogenic shock นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ cardiogenic shock นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ pulmonary edema มีน้ำท่วมปอดร่วมด้วยนะครับ นี่ก็ดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ ถ้าเรารายงานได้เป็น step step อย่างเงี้ย คุณหมอที่อยู่ปลายทางก็พอจะโอ้ เข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ มองเห็นภาพ แล้วก็ D นะครับ ตัว D ก็หมายถึงคนไข้ก็ยังให้ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก นะครับ ยังสติดียังไม่ต้องใส่ tube นะครับ แล้ว manage เบื้องต้นเราทำยังไงนะครับ การรักษาเบื้องต้นอย่างที่กล่าวไปนะครับ A เขาพูดได้ครับ เราก็ไม่ต้องใส่ tube อะไรใช่ไหมครับ B ออกซิเจนเขาไม่ดี แต่เบื้องต้นเนี่ยแก้ไขโดยการให้ออกซิเจน mask with bag ก็ดีนะครับ ออกซิเจนก็ขึ้นมาสัก เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบแปด ก็แล้วแต่จะที่เราเจอนะครับ ต่อมานะครับ C ทีนี้เราบอกคุณหมอว่า C นะครับ ผมคิดว่าเป็น cardiogenic shock นะครับ แล้วเกิดจากอะไรล่ะ น่าจะเกิดมันเกิดขึ้นจาก STEMI นะครับ เพราะว่าผมทำ อี เค จี แล้วใช่ไหมครับ อี เค จี เป็นเอ่อ เอส ที elevate ใน lead สอง สาม เอ วี เอฟ เป็น inferior wall แล้วก็มี bradycardia ใช่ไหมครับ พอพูดอย่างเงี้ยมันดูแบบ complete เนี่ยดูสมบูรณ์นะครับ คุณหมอก็มองภาพออก แล้วเราให้การรักษายังไงบ้างนะครับ เราบอกว่าตอนนี้ผมอะรักษาสองอย่างเลยครับ อย่างแรกก็คือเรื่อง cardiogenic shock อะครับ คนไข้ความดันตกมาก ชีพจรช้ามาก ผมให้atropine ไปแล้วแต่ว่าไม่ดีขึ้น ตอนนี้ผมกำลังให้โดปามีน แต่ระหว่างนี้ระยะระยะทางมันไกล ผมก็เลยติด pacing นะครับ transcutaneous pacing ก็บอกไปว่าตอนนี้ให้พลังงานอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิแอมแปร์นะครับ แล้วก็ตั้ง rate อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ก็สามารถกระตุ้นให้หัวใจคนไข้เนี่ยเต้นได้ที่ หกสิบห้า ครั้งต่อนาที โดยที่ผมเนี่ยคลำที่ตำแหน่งของ femoral femoral vein นะครับคลำที่เส้นเลือดเอ่อ femoral artery นะครับ ก็ดูsmooth ใช่ไหมครับ หลังจากติด pacing ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ความดันคนไข้ก็ดีขึ้นนะครับ กลายเป็น เก้าสิบ หกสิบ เป็นต้นอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าหมดปัญหานะครับ ปัญหาที่ สอง คือเรื่องของ STEMI นะครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ในเบื้องต้นเราทำอะไรบ้างนะครับ ในรถพยาบาล เราก็มีการให้ เอ เอส เอ นะครับ แอสไพรินเกนไฟเคี้ยว มีการให้Isordil อมนะครับ แล้วก็มีการให้clopidogrel แล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับ เราต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำอะไรนะครับ บอกว่าเคสนี้สรุปนะครับ ผมคิดว่าเป็น cardiogenic shock นะครับ เป็น bradycardia นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ STEMI นะครับ มีเรื่องของ pulmonary edema มีน้ำท่วมปอด จะขอปรึกษาคุณหมอหัวใจนะครับ เพื่อให้เตรียมพร้อมอาจจะต้องทำทำ cath นะครับ สวนหัวใจหรือว่ามีการให้ยาพวกละลายลิ่มเลือด streptokinase อะไรพวกนี้ต่อไปนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์ใช่ไหมครับ ถ้าเราลื่นไหลเราก็ทำให้คนไข้ปลอดภัยจนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาลได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขออภัยที่มันทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดนะครับ แต่ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้สึกอารมณ์ร่วมนะครับ ของการไลฟ์สดที่ว่ามันดูสนุกดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็โปรดติดตามสาระดีๆได้ในรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้ในคลิปถัดไปนะครับ เครื่องนี้นะครับยังสามารถทำอัลตราซาวด์ได้ด้วยนะครับ ในเครื่องเดียวกันอันนี้นะครับมันทำอัลตราซาวด์ได้ด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะสอนวิธีการทำอัลตราซาวด์ปอดนะครับ แล้วก็การทำ FAST โดยใช้เครื่องนี้ครับ เวลาที่เราอยู่บนรถพยาบาลจะได้แบบสมบูรณ์เลยครับ เราสามารถดูแลคนไข้อุบัติเหตุได้ มีการช็อตไฟฟ้าได้ มอนิเตอร์ได้ ใส่ tube โดยใช้เครื่องนี้ครับ โดยที่มีกล้องเนี่ยส่องเข้าไปได้ แล้วก็สามารถที่จะอัลตราซาวด์ดูทุกอย่างได้ เพื่อรายงานให้เป็นระบบนะครับ เวลาที่คนไข้ไปห้องฉุกเฉินเนี่ยจะได้สมบูรณ์นะครับ รักษาอย่างลื่นไหลและถูกต้องนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ มาดูครั้งแรก ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดกล้องก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่มีแมวด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแมวตัวหนึ่ง เห็นมันไหมเนาะว่าไง นี่ผมมีแมวตัวใหม่ แต่ว่าแมวตัวนี้ไม่ยอมเล่นกับผมเลย บ๊ายบายครับ พบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ